It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้กาแฟแก้วที่ หกร้อยเก้า ท่านผู้ฟังอยู่กับหยกเจตเพชรกนกพราวครับ วันนี้ผมจะชวนท่านผู้ฟังมาพูดคุยถึง หก รูปแบบการเป็นผู้นำนะครับ มาทำความเข้าใจการเลือกรูปแบบผู้นำที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆนะครับ โดยการเข้าใจรูปแบบต่างๆเหล่านี้นะฮะ แล้วก็วิธีการปรับใช้เนี่ยจะช่วยให้ผู้นำองค์กรนะครับ สามารถที่จะผ่านสถานการณ์ที่มีความซับซ้อน และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีความยืดหยุ่นชัดเจนและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้ครับ เมื่อพูดถึงการเป็นผู้นำนะครับ แน่นอนว่าไม่มีวิธีเดียวที่เหมาะสมกับทุกสถานการณ์นะครับ คุณ Daniel Goleman นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่มีชื่อเสียงด้านการทำงานเกี่ยวกับความฉลาดทางอารมณ์นะครับ ได้เน้นย้ำไว้ว่าผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ จะรู้ว่าสถานการณ์ที่แตกต่างกันก็ย่อมต้องใช้วิธีการที่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักผู้นำในรูปแบบแรกกันเลยครับ ผู้นำแบบบังคับบัญชานะครับ หรือว่า Coercive Leadership Style นะครับ ผู้นำแบบนี้นะครับ จะเป็นวิธีการแบบบนลงล่างนะฮะ มีท่าทีที่ดุดันนะครับ ในลักษณะทำตามที่ฉันบอก แต่ถึงแม้รูปแบบนี้นะครับ อาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีในระยะสั้น แต่ก็อาจจะส่งผลเสียต่อวัฒนธรรมองค์กรในระยะยาวได้นะครับ เพราะสามารถที่จะนำไปสู่อัตรา turnover ที่เพิ่มขึ้นและการขาดแรงจูงใจของพนักงานได้ครับ ผู้นำแบบบังคับบัญชาเนี่ยนะครับ เหมาะสมกับสถานการณ์ที่มีความวิกฤตนะครับ ที่ต้องการการดำเนินการอย่างรวดเร็วชัดเจนนะครับ เช่นในช่วงที่มีการเข้าซื้อกิจการเป็นต้นนะครับ รูปแบบที่สองนะครับ เป็นผู้นำแบบสั่งการนะครับ หรือว่า Authoritative Leadership Style นะครับ ซึ่งผู้นำในรูปแบบนี้นะครับ เน้นการสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้ทีมงานไปสู่วิสัยทัศน์ร่วมกัน ซึ่งต่างจากแบบแรกที่เป็นแบบบังคับบัญชาอย่างละเอียดนะครับ ต้องทำตามนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ผู้นำในรูปแบบ authoritative เนี่ยนะครับ เป็นการให้แนวทางที่ชัดเจนและไว้วางใจให้ทีมทำงานได้อย่างมีอิสระ และมีความคิดสร้างสรรค์ของตนเองได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็จะส่งเสริมให้พนักงานนะครับ มีส่วนร่วมและความพึงพอใจในงานของตนเอง และในสถานการณ์ที่ควรจะใช้ผู้นำในรูปแบบนี้นะครับ ก็คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือความไม่แน่นอน หรือเมื่อผู้นำต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงานนะครับ โดยการเชื่อมโยงงานของพวกเขากับพันธกิจหรือค่านิยมหลักขององค์กรนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผู้บริหารบริษัทยาเนี่ยอาจจะพูดว่างานของพวกเรานะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยจำนวนมาก หรือถ้าท่านเป็นผู้บริหาร บริษัทประกันภัยนะครับก็อาจจะพูดว่าเราช่วยให้ผู้คนมั่นใจในอนาคตของพวกเขานะครับ ซึ่งการเป็นผู้นำและสื่อสารในลักษณะแบบนี้นะครับ จะทำให้เป้าหมายและภารกิจขององค์กรมีความเป็นรูปธรรมและมีความหมายต่อพนักงานในองค์กรมากขึ้นนะครับ รูปแบบที่ สาม เราเรียกว่า Pace Setting Leadership Style นะครับ หรือเป็นผู้นำแบบกำหนดจังหวะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตั้งมาตรฐานที่สูงนะครับสำหรับทั้งตัวผู้นำเองและทีมงานนะครับ ถึงแม้ว่าการมุ่งมั่นความเป็นเลิศหรือการส่งมอบผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่การมุ่งเน้นที่ประสิทธิภาพจนมากเกินไปเนี่ยอาจจะสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่มีแรงกดดันสูง และนำไปสู่อัตราการลาออกและ burnout เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งผู้นำรูปแบบกำหนดจังหวะเนี่ยนะครับควรใช้ให้ตรงจุดนะครับ เช่นใช้กับทีมงานที่มีแรงจูงใจและมีความสามารถสูงนะครับ อย่างกลุ่มที่เป็น Talent หรือว่าเป็น Specialist เนี่ยนะครับ แต่ก็จำเป็นที่จะต้องหา balance ด้วยวิธีอื่นๆนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการ burnout ของพนักงาน และผลกระทบเชิงลบในระยะยาวต่อวัฒนธรรมองค์กรนะครับ และตัวอย่างขององค์กรที่มีการ lead ด้วยลักษณะแบบนี้นะก็คือ Netflix ถัดมาเราเรียกว่า Affiliative Leadership Style นะครับ หรือว่าเป็นรูปแบบผู้นำแบบสร้างความสัมพันธ์นะครับ ผู้นำแบบนี้นะครับจะเน้นการสร้างพันธะทางอารมณ์หรือว่า emotional bond นะครับที่แน่นแฟ้นในทีมและองค์กร รวมถึงส่งเสริมสภาพแวดล้อมการทำงานที่เอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับเป็นการสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และส่งเสริมการสื่อสารที่เปิดเผยในการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายเลย แต่ถึงอย่างไรนะครับ รูปแบบนี้ก็ควรจะถูกผสมผสานกับวิธีการอื่นๆ เช่น เอาไปผสมกับ authoritative style ก็ได้นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าประเด็นด้านประสิทธิภาพการทำงาน และความท้าทายด้านต่างๆเนี่ยยังคงเป็น priority ในการทำงานอยู่ครับลำดับที่ ห้า นะครับ เป็นผู้นำแบบประชาธิปไตยหรือว่า Democratic Leadership Style นะครับ ผู้นำในรูปแบบนี้นะครับจะเสริมพลังให้กับทีมงานโดยการให้ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ โดยการรวบรวมความคิดเห็นนะครับมุมมองที่หลากหลาย สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับแล้วก็ความรับผิดชอบในหมู่สมาชิกทีมงานได้ดีเลยนะฮะและในสถานการณ์ที่เหมาะสมกับการใช้รูปแบบผู้นำแบบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็เมื่อผู้นำต้องการสร้างความคิดใหม่ๆนะครับหรือว่าใช้ประโยชน์จากความเชี่ยวชาญของทีมงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องควรระมัดระวังในกรณีที่ทีมงานนะครับขาดประสบการณ์หรือข้อมูลนะครับหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่มีความวิกฤตที่ต้องการการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ดังนั้นในรูปแบบนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือ coaching leadership style นะครับเป็นผู้นำแบบโค้ชนั่นเองนะครับผู้นำแบบนี้จะมุ่งเน้นการพัฒนาสมาชิกในทีมนะครับสำหรับอนาคตโดยการเข้าใจเป้าหมายระยะยาวของทุกๆคนนะครับช่วยเหลือให้แต่ละคนเนี่ยบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น ซึ่งรูปแบบแบบ coaching เนี่ยนะครับเหมาะกับช่วงการประเมินผลการปฏิบัติงานแบบตัวต่อตัวนะครับ การสนทนาในชีวิตประจำวัน การให้คำติชม คำแนะนำแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งจะช่วยให้ทีมงานของคุณเนี่ยนะครับ เติบโตและเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือว่า continuous improvement หรือว่า feedback culture นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ หก รูปแบบของผู้นำที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่ารูปแบบเนี่ยก็คือการปรับตัวนะครับ การปรับรูปแบบใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ผู้นำที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับ จะสามารถปรับรูปแบบของตนเองนะครับ ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ โดยยังคงความละเอียดรอบคอบ ต่อสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกขององค์กรนะครับ รวมถึงผลกระทบที่พวกเขาจะมีต่อผู้อื่นด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น ท่านผู้ฟังอาจจะใช้ ผู้นำแบบสั่งการในการเริ่มต้นโครงการใหม่นะครับ ผู้นำแบบโคชชิ่งนะครับ เพื่อสนับสนุนการเติบโตของพนักงาน และผู้นำแบบกำหนดจังหวะหรือว่า pace setting เนี่ยนะครับ เพื่อให้ทันกำหนดเวลาการส่งมอบโปรเจกต์บางอันที่มีความท้าทายสูงนะครับ และถึงแม้ว่าการปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบผู้นำแต่ละแบบเนี่ยนะครับ ที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ยากนะครับ แต่ทุกคนสามารถที่จะขยายขอบเขตของตนเองนะครับ ผ่านการฝึกฝนและทำซ้ำซ้ำซ้ำอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งคุณแดเนียลโกแมนเนี่ยนะครับ เน้นประเด็นสำคัญไว้ว่าการสร้างความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ในการเรียนรู้รูปแบบผู้นำต่างๆ และนำมาปรับใช้นะครับได้อย่างราบรื่น วันนี้กาแฟก็หมดแก้วแล้ว อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับ เรามาเริ่มต้นสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันอย่างจริงจังดีกว่านะครับ พบกันใหม่ใน A Cup of Culture อี พี หน้าครับผม
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.